ขอโทษนะคะเจ้านาย ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ขอโทษนะคะ
นี่ จะไปไหม
จะไปก็เร็วมันเสียเวลา
ไปค่ะ
ผมจำได้ว่าคุณเป็นเด็กฝึกงานไม่ใช่เหรอ ใครให้คุณทำโปรเจกต์นี้
ฉันผ่านโปรเป็นพนักงานประจำแล้วค่ะ เจ้านายคะ ฉันขอโทษนะคะ ถ้าฉันทำผิดพลาดตรงไหน ฉันสามารถแก้ไขได้นะคะเจ้านาย
คุณไม่มีโอกาสแล้ว คุณไปรับเงินเดือนและทำเรื่องลาออกจากฝ่ายบุคคลซะ
คือว่า
ยังมีอีกเรื่อง คุณไปเรียกคนที่เขาอนุมัติให้คุณผ่านโปรมาพบผมด้วย
เจน มีอะไรหรือเปล่า
หัวหน้าคะ ฉันถูกไล่ออกแล้วนะคะ
อะไรนะ
แล้วเจ้านายยังเรียกหัวหน้าไปพบอีกนะคะ
ไม่เป็นไรนะเจน เดี๋ยวฉันไปคุยกับเจ้านายเอง ถึงเขาจะเป็นเจ้านายของเรา แต่เขาก็ไม่สามารถมาไล่พนักงานออกโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้ เจ้านายคะ
คุณเข้ามาเนี่ย ไม่รู้จักการเคาะประตูเลย ไม่มีมารยาทเลย
ขอโทษด้วยค่ะ คือเจ้านายไล่เจนออกทำไมเหรอคะ
ผมจะไล่ใครออกเนี่ยผมต้องรายงานคุณด้วยเหรอ
คือเจนเขาเป็นคนขยัน ทำงานก็เก่ง ฉันเพิ่งอนุมัติผ่านโปรให้เขาเมื่อวานนี้เอง เจ้านายจะมาไล่เขาออกแบบนี้ มันไม่เหมาะสมมั้งคะ
ผมก็ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่ถึงยังไงเนี่ย เขาต้องออกจากบริษัทนี้
พ่อคะ หนูไม่เรียนต่อแล้วนะคะพ่อ เจ้านายเขาดีกับหนูมากเลยค่ะ เงินเดือนก็สูงอีกด้วย และยังมีค่าโอทีอีกด้วยนะคะพ่อ ถ้าหนูทำงานดี หนูก็จะได้โบนัสอีกค่ะ หนูจะสามารถหาเงินไปรักษาแม่ได้แล้วนะคะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ
เรื่องของแม่ลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะ ลูกมีหน้าที่เรียน ลูกก็ตั้งใจเรียนไป ส่วนเรื่องของแม่พ่อจะจัดการเอง
แต่พ่อคะ หนูได้เป็นพนักงานประจำที่นี่แล้วนะคะพ่อ ยังไงหนูก็ไม่ไปเรียนต่อเด็ดขาดค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะพ่อ
ก่อนคุณจะรับเขาเข้ามาทำงานเนี่ย คุณรู้เรื่องของเขาหรือยัง โปรเจกต์ที่เขาทำเนี่ย ผมดูแล้ว แล้วเขาก็ทำได้ดีมาก คนที่เก่งขนาดนี้ ถ้าไม่ได้เรียนต่อเนี่ย เสียดายแย่เลย เขาควรจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้ ผมดีใจมากเลยนะ ที่มีพนักงานเก่งๆอย่างคุณ แต่สิ่งที่คุณควรทำตอนนี้ก็คือ กลับไปเรียนต่อ อย่าทิ้งการเรียน อย่าทิ้งความฝัน เพียงเพราะความลำบากของคุณในตอนนี้ สำหรับคุณ การเรียนจะช่วยให้คุณมีอนาคตที่ดีขึ้นได้ ในบัตรนี้มีเงินอยู่สองแสนบาท เป็นค่าเทอมของคุณนะ ส่วนค่ารักษาของแม่คุณ เดี๋ยวผมจะหาทางเอง ไว้มีโอกาสผมจะติดต่อไปหาคุณนะ ตั้งใจเรียนล่ะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าคุณไม่รังเกียจยังอยากทำงานที่นี่ต่อ ที่นี่ก็ยินดีต้อนรับคุณเสมอ
อ่ะ ข้าวกะเพราของนาย
นี่คุณ นี่คุณบริการลูกค้า วี ไอ พี เนี่ย บริการแบบนี้เหรอ
นี่ ก็รอให้นายเนี่ย มีเงินมาจ่ายค่าข้าวให้ฉันก่อน แล้วฉันเนี่ย จะบริการนายอย่างดีเลย เอาแบบ super super วี ไอ พี เลยปะ
ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่แล้วก็ อย่าว่าแต่ค่าข้าวของคุณเลย ผมจะซื้อร้านคุณ แล้วหลังจากนั้นก็จะขอคุณแต่งงาน แล้วก็ให้คุณเนี่ยทำข้าวกะเพราให้ผมกินทุกวันทุกวันทุกวันเลย
นี่ฝันกลางวันปะเนี่ย เป็นหมาวัด คิดจะเด็ดดอกฟ้า
นี่คุณ คุณว่าใครเป็นหมาวัด
ก็นายไง
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมีเงินนะ ผมจะซื้อรถหรูๆ ซื้อบ้านหลังโตๆ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะมาขอคุณแต่งงาน ให้คนแถวนี้เนี่ยเขาอิจฉาคุณแบบว่า
เดี๋ยว ใครบอกว่าฉันจะแต่งงานกับนาย
นี่คุณไม่เชื่อผมเหรอ
อืม เอ้า ทำไมวันนี้มาช้าจัง
อ่ะ นี่เป็นเงินค่าข้าวที่ค้างจ่ายไว้ทั้งหมดอ่ะ
วันนี้ยังไม่สิ้นเดือนนี่ เงินเดือนนายออกแล้วเหรอ หรือว่าไปแอบขโมยเข้ามา
อืม ผมจะต้องไปแล้วอ่ะ
ไปไหนเหรอ
ช่วงนี้บริษัทเห็นว่าผมทำงานดี ก็เลยจะให้ไปฝึกงานที่ต่างประเทศ แล้วก็ทำงานที่นั่นต่อเลย
อืม ก็ดีนะ ถ้าเกิดว่านายกลับมา นายก็คงมีหน้าที่การงานที่ดี มีสังคมที่ดี เงินเดือนของนายก็คงจะสูงมากเลย แล้วไปนานแค่ไหนอะ
สี่ห้าปีมั้ง
สี่ห้าปีเลยเหรอ นานจัง
อืม ถ้าเกิดที่นั่นดีอ่ะ ก็อาจจะไม่กลับมาอีกเลย
แต่นายก็ยังมีจิตสำนึกนะ ที่เอาเงินค่าข้าวมาให้ฉันอะวันนี้เหลือแค่นี้นะ นายว่าเขาจะกลับมาไหมอ่ะ
โอ้รถใครมาวะนั่นน่ะโคตรเท่เลยว่ะโอ้อืม
ที่รัก รีบกินนะคะ ลูกเลิกเรียนแล้วอ่ะจะได้รีบไปรับลูก
มีอะไร
เออเธอเธอเธอ รอรอกูอยู่
สุดหล่อ ขอเบอร์หน่อยสิ
ผมแต่งงานแล้วนะครับ
ฉันไม่แคร์ค่ะ ฉันสนแค่ว่า ถ้าคุณชอบฉัน ฉันก็ไม่ถือสาค่ะ
แต่ผมรักภรรยาผมมากนะครับ
คุณรักเธอมากเหรอคะ ฉันว่า ภรรยาของคุณน่ะ น่าจะแก่หนังเหี่ยวแล้ว คุณก็เลยไม่ได้พาไปไหนมาไหนด้วย ไม่งั้น คุณคงไม่มาดื่มคนเดียวหรอกใช่ไหมคะ
คุณชอบผมตรงไหนเหรอ
คุณดูเป็นผู้ใหญ่ หล่อ ดูดี พูดง่ายๆก็คือ perfect ทุกอย่างค่ะ
คุณรู้ไหม ว่าเมื่อสิบปีก่อนผมเป็นยังไง
ไม่ค่ะ และฉันก็ไม่สนด้วย
เมื่อสิบปีก่อน ผมเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่การศึกษาก็ทั่วไป งานการก็ไม่ดี แม้แต่เงินกินข้าวจานหนึ่ง ผมก็ยังไม่มีจ่าย ผมต้องพึ่งผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ทำร้านอาหารตามสั่ง เพื่อประทังชีวิตไปวันๆ
แล้วตอนนี้คุณกับเธอ
เธอเป็นผู้หญิงที่ขยันมาก ในช่วงที่ชีวิตผมตกต่ำที่สุด เธอคอยให้กำลังใจ และคอยช่วยเหลือผม ต่อมา ผมได้ไปทำงานต่างประเทศ แล้วเธอก็ยังรอผมสิบปีเต็ม ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ก็ดึกแล้ว ผมคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวเธอจะเป็นห่วง
อืมแล้วเธอคนนั้นสวยไหมคะ
เธอสวยที่สุดสำหรับผม ที่รัก ผมกลับมาแล้ว ที่รัก คุณรู้ไหมว่าวันนี้มีคนมาจีบผมอีกแล้วอะตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้ว แต่คุณกลับทิ้งผมไว้คนเดียว ผมเหงามากเลยคุณรู้ไหม ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่แล้วก็ อย่าว่าแต่ค่าข้าวของคุณเลย ผมจะซื้อร้านคุณ แล้วหลังจากนั้นก็จะขอคุณแต่งงาน แล้วก็ให้คุณเนี่ยทำข้าวกะเพราให้ผมกินทุกวันทุกวันทุกวันเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมีเงินนะ ผมจะซื้อรถหรูๆ ซื้อบ้านหลังโตๆ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะมาขอคุณแต่งงาน